น้องบาสหัสณัฐนะครับ บอกเลยว่าเจอแฟนๆนะครับก็มีการชอบคุยทักทายอยู่เสมอนะครับ
อืม
มีทั้งเรื่องคุยเรื่องเมาส์มอยนะครับรวมไปถึงนะครับชอบช่วย boost energy ทุกคนนะครับที่อยู่รอบตัวนะแต่เพราะว่าน้องบาสนะครับชอบใช้เสียงสนุกสนานมากเกินไปหน่อยทำให้เกิดอาการอักเสบนะครับส่งผลกับสุขภาพสุขภาพนะครับ
อืม ค่ะ
เส้นเสียงนะครับข้างซ้ายบวมมาเกือบ สอง เดือนแล้ว แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับน้องบาสนะครับก็ไปหาคุณหมอเพื่อตรวจนะครับสุขภาพเส้นเสียงว่าดีขึ้นหรือยัง งานนี้นะครับเลยเจอคุณหมอนะครับเพิ่มมาตรการเข้มงวดกว่าเดิม ให้พักการใช้เสียงนะครับอีก สอง อาทิตย์คุณผู้ชม ซึ่งน้องบาสนะครับมีการโพสต์นะครับข้อความใน ไอ จี Story ว่า สอง เดือนเต็มๆแล้วหายเถอะ และมีอีกหนึ่งข้อความนะครับความเห็นของแพทย์พักการใช้เสียง แล้วก็มีการวงเล็บว่างดร้องเพลง งดตะโกน งดการพูดเยอะอย่างน้อย สอง สัปดาห์ตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่เลยคุณผู้ชมแน่นอนว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับ
ค่ะ
เมื่อรู้ว่าน้องบาสนะครับยังไม่หายดีนะ ก็มีการบอกว่าพาส่งกำลังใจดีๆนะครับผ่านแฮชแท็ก
ค่ะ
get well นะครับ soon be bas นะครับ
Got well get well soon
Get well soon นะครับ บีบาสนะครับ จนติดเทรนด์ X กันไปเลยนะ เชื่อว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นห่วงน้องบาสนะครับ แล้วก็เตองดการใช้เสียงเพิ่มอีกนะ อีกหลายวันนะ
ใช
ยังไงก็
่
ส่งกำลังใจให้กับน้องบาสกันได้นะ แล้วก็ทางนารีนะครับก็ส่งกำลังใจให้น้องบาสนะครับ หายป่วยไวๆนะครับ เชื่อว่าแฟนคลับเขาก็ส่งกำลังใจมากมายนะครับ
อืม
หายป่วยในเร็ววันอย่างแน่นอนนะครับ อีกประมาณสองอาทิตย์เท่านั้น เดี๋ยวก็กลับมาแบบว่าร้องเพลงพูดคุยกับเหล่าบรรดาแฟนคลับกันได้นะ
ใช่ ใช่ ใช่เมื่อกี้นี้ก็เมื่อช่วงเช้าเห็นน้องน้องบาสลงใน
ครับ
X เนี่ยข้อความเมื่อกี้นี้บอกว่าคิดถึงนะ
อ่า
แล้วก็แฮชแท็กบาสเด็กอ้วน น่าจะคิดถึงการร้องเพลง
ใช
น้อง่น่าจะคิดถึงการร้องเพลงด้วย เพราะว่าจริงๆน้องทำเพลงไว้เยอะมาก แล้วก็น่าจะรอปล่อยออกมา แต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความที่ตอนนี้สุขภาพเส้นเสียงมันมันอยู่ในช่วงการพักฟื้นแฟนๆค่ะ
ครับ
ก็ต้องน้องก็อาจจะต้องแบบอดทนนิดนึง น้องบาสอดทนเข้าไว้
อีกสองอาทิตย์
ใช่ ดูแลตัวเองดีๆ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีที่สุด แล้วก็อย่าใช้เสียงเยอะเกินไป อย่าหัวเราะเสียงดังมากเกินไปลูก <laughs> อย่าดื้อ เออ อย่าดื้อด้วยนะ เพราะว่าแฟนๆแบบเข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปแบบเป็นห่วงน้องกันมากมายเลย ไปโอโอกันเต็มเลย แล้วคนนี้คือจะบอกว่าเวลาน้องบาสอยู่กับพี่แม็กกี้ เขาก็เป็นสายที่เมาส์มอยเก่งกันทั้งคู่เนาะ การหัวเราะใดๆ การเปล่งเสียงแต่ละครั้งมันจะมีแต่เสียงที่แบบโอ้โห ใส่เต็มทุกแม็กเลย
ครับ
นะคะ ก็ให้กำลังใจละกัน
อ่า
เพราะว่ารู้ว่า ช่วงนี้น้องเองก็ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษไหนจะในส่วนของเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องใช่ไหมของที่เป็นภาคต่อ ซึ่งคู่เขาก็ก็เล่นในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้กำลังใจกัน แล้วก็รวมทั้งรอกันด้วยกับเฉลยซีรีส์เรื่องใหม่คู่แม็กกี้บาร์เออ มารอลุ้นกันว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องนั้นจะมีคนทายถูกไหมที่มีการทายไปแล้ว เออ น่าถูกต้องเดี๋ยวจะเฉลยและรอกันหน่อย เดี๋ยวน้องบอกว่าอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะอ่ะฝากให้กำลังใจน้องบาสกันด้วยค่ะ
Okay.